หัวใจของการออกแบบจัดสวนคือต้องรู้จักต้นไม้ พื้นฐานเราเนี่ยเป็นคนชอบปลูกต้นไม้ เราอยากจะทำอะไรที่ตัวเราชอบมากกว่า
มองโลกมองเกษตรวันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมมาพบกับอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจนะครับใช้พื้นที่น้อยสร้างมูลค่านะครับแล้วก็ไม่มีผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เลยนะครับเดี๋ยวเรามาพบกันครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณสุภกิจมีลาภนะครับหรือคุณโต้งนะครับก็เป็นเจ้าของแลบสุขเย็นแพลนทอรี่นะครับแล้วก็เป็นผู้เขียนหนังสือเล่มนี้นะครับสมุนไพรฝรั่งเป็นเพื่อนเรียนรุ่นเดียวกันที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตอนนี้ทำธุรกิจอะไรครับ
เริ่มแรกเลยก็ออกแบบตกแต่งสวน ธุรกิจที่แตกแขนงออกมาจากการออกแบบจัดสวนเลยก็คือการผลิตไม้ แต่ว่าการผลิตไม้ของเราเนี่ยมันจะเป็นการผลิตโดยใช้เป็นแบบ tissue culture
แบบ tissue culture หรือเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ
ใช่ผลิตเยื่อใช่ครับ
พอจบมายังไม่ได้ทำ landscape ก่อนตอนนั้นทำอะไรครับ
บริษัทขายพวกเคมีเกษตร
ขายเคมีเกษตรเนาะอ่า
เคมีเกษตรใช่ครับก็ก็อยู่ในแวดวงเกษตรนี่แหละ แต่ว่าก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับพวกยาอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็ก็เป็นอาชีพที่เขาเรียกว่า
จริงๆ
popular ที่คนเด็กเกษตรชอบไปทำแรกๆ
อ่าใช่ใช่ใช่แต่จริงๆแล้วพื้นฐานเราเนี่ยเป็นคนชอบปลูกต้นไม้ เราอยากจะทำอะไรที่ตัวเราชอบมากกว่าทำกันอยู่ปีหนึ่งเนี่ยเราก็เหมือนได้เดินทางทั่วประเทศอะเนาะว่ามันก็ดูว่าเอ้ยมันในเมืองไทยเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจเยอะ
มันมีอะไรน่าสนใจ ครับ
เกี่ยวกับการเกษตรอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเบี่ยงเบนเส้นทางในเรื่องของการพวกเคมีเกษตรเนี่ยมาสู่ในวงการของการออกแบบจัดสวน
ครับ
ก็เป็นรุ่นพี่ เค ยู สี่สิบหก ที่ห่างกันประมาณสี่ปี
ครับ
ก็พี่เขาได้โปรเจกต์ใหญ่อยู่ที่เขาค้อเพชรบูรณ์นะครับ
เขาค้อครับ
ก็เลยบอกอยากต้องการรุ่นน้องไปแบบใครอยากลุยๆอยากไปแบบได้ประสบการณ์ทั้งหมดเลยในการออกแบบจัดสวนเนี่ยไปทำที่นู่นคือจะได้หมดเลย
อืม
ออกแบบเลยคุมคนงานรับส่งคนงาน
โดยที่ติดตัวความรู้มาแค่วิชาเดียวคือคือ
วิชาเดียวใช่
คือ landscape เนาะอ่า
ใช่คือจบมาคือรู้จักต้นไม้คือน้อยมากอะ
อ่า
น้อยมากก็คือเดินในตลาดเนี่ยคือไม่รู้จักต้นไม้ ก็คือต้องซื้อหนังสือแบบของอาจารย์เอื้อมพรยังจำได้เลยว่าโอเคมันเป็นแบบเล่มใหญ่มากเลยมีประมาณสี่ร้อยห้าร้อยหน้า
มาอ่าน ศาสตราจารย์เอื้อมพรเป็นปรมาจารย์เนาะทางด้านจัดสวนที่ภาควิชาพืชสวนที่คณะเกษตรนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ คือเปิดแล้วคือต้องรู้ชื่อเลยว่าคือต้นอะไรอะไรเงี้ยครับก็ศึกษาอยู่หลายเดือน แล้วก็ได้ดูต้นจริงด้วย ซึ่งแต่ก่อนเราดูแต่ในตำราเราก็จะจำไม่ได้ ซึ่งมันก็เป็นหัวใจของ ของการออกแบบจัดสวนคือต้องรู้จักต้นไม้รู้จัก material ที่เราจะต้องใช้อะไรเงี้ยครับ
พอพูดถึงจัดสวนแล้วเสร็จแล้วปุ๊บตอนนี้กำลังทำแลบทางด้านการเพาะเลี้ยงไม้ใบด้วยนะครับไอ้ตรงนี้เป็นยังไงครับ
ใช่ไม้ใบพวก ก็คือเอ่อเราอยู่ในธุรกิจออกแบบจัดสวนมานานตอนนั้นเราคือเรายังไม่มีสวนของตัวเองเวลาออกแบบสวนแล้วเนี่ยเราต้อง
ต้องไปซื้อเขาอ่าเวลาเราจัดสวนเราก็ต้องซื้อเขาว่าเราต้องใช้ไม้เท่านี้อ่า
ไปซื้อเขาใช่มาซื้อ ใช่ ใช่ใช่บางทีแบบเราออกแบบไปแล้วพอพอถึงเวลาใช้จริงต้นไม้ไม่มี
อ่า
ก็ต้องมานั่งเปลี่ยนแบบกันอีกอะไรเงี้ยเราก็เลยก็เลยมีความคิดว่าเฮ้ยเราน่าจะผลิตไม้เป็นของตัวเองแล้วใช้มันก็จะสะดวกด้วย
ใช่ คล้ายๆว่าครบวงจรขึ้นอ่าไม่ต้องไปพึ่งพาคนอื่น
ครบวงจรขึ้น ครับ
แล้วก็แนวโน้มตลาดนี้ผมดูในทีวีดูในโซเชียลเนี่ยโอ้โหไม้ด่างมาแรงอย่างงุ่นอย่างนี้มันมันเป็นยังไงครับตอนนี้
ใช่ ใช่ ใช่ตอนนี้คือที่ที่แลบผมทำเนี่ยก็จะเป็นไม้ตระกูลหลักๆเลยคือตระกูลฟิโลเดนดรอน
อ่าฟิโลเดนดอน
ใช่ครับก็เป็นตอนนี้คือที่แลบมีแล้วประมาณ ห้าหกสิบ ชนิดก็มีไม้ด่างแล้วก็ไม้เขียวก็คือมีผสมผสมกันหลายตัวอะไรเงี้ยครับ
อ่า โอเค โอเค ที่เขาขายกันแพงๆแล้วก็มีอ่า
ที่ขายใช่ใช่ที่ว่าสาเหตุที่มาทำพวกตระกูลฟิโลเดนดรอนเนี่ยคือเพราะว่ามันเป็นไม้ที่มีอายุยืน
อ่า
มีการเติบโตที่ไม่เร็วมากไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยคือเป็นเทรนด์ที่ทั่วโลกเล่นเป็นไม้สะสมที่มีไม้ใหม่ๆออกมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นราคาเนี่ยมันก็จะเป็นของกลไกของตลาดโลกเลยครับ อันนี้คือเป็นแปลงแปลงที่จะเก็บแม่พันธุ์นะครับสถานที่เพาะเลี้ยงอาจจะต้องค่อนข้างปลอดโรคต้องดูแลเป็นพิเศษใช่ไหมครับว่าโอเคเราจะต้องดูแลเรื่องโรคเรื่องแมลงอะไรเงี้ยคือไม่ให้ไม่ให้มันมาติดกับกับต้นแม่พันธุ์นะครับก็คือต้องดูแลแบบพิเศษเลยตัวนี้ก็เลยทำแปลงให้เขาโดยเฉพาะ
วัสดุก็น่าจะคลีนหน่อยอะไรหน่อยนะครับ
ใช่แล้ววัสดุสะอาดใช่ก็จะไม่ไม่ไม่ใช้ดินเลยอะครับ
เห็นผนังนี้น่าแปลกๆนี่มันคืออะไรเนี่ย
เป็นแผ่นเฟลครับ
อ่าแผ่นเฟล
แผ่นเฟลนี่ก็คือเฟลนี่เขาจะเก็บความชื้น
อ๋อเก็บความชื้นได้ดี
ใช่อย่างพวกตระกูลไม้ที่เราที่เราคอลเลกชันไว้เนี่ยมันจะเป็นตระกูลฟิโลเดนดรอนซึ่งต้องการความชื้นสัมพัทธ์ในอากาศประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าฤดูแล้งเนี่ยตัวนี้มันจะเก็บความชื้นแล้วมันจะค่อยๆปล่อยออกมา
มันก็ดึงความชื้น มันใช้สำหรับรากเกาะได้ดีด้วยนะ
ใช่ใช่รากเกาะได้ดี
แต่ชอบวิธีการจัดสวนนี่คือแบบ ง่ายๆเนาะใช้วัสดุแบบไม่แพงแล้วก็จัดให้มันดูดีแต่จริงๆแล้วก็ก็เพื่อที่จะเป็นการการ
ใช่ใช่
maintain เนาะ maintain สะสมไอ้ต้นแม่พันธุ์ไว้นะครับเห็นเห็นในในโซเชียลเขาชอบพูดว่าไอ้ไม้ไม้ด่างแพงๆนะนี่อันนี้คือพวกตระกูลนี้ไหม
อันนี้ตระกูลฟิโลเดนดรอนที่เป็นไม้เขียวอะครับแต่ว่าแต่ว่าจะเป็นเป็นเทรนของทั่วโลกเล่น
อ่าไม้เขียว อ่า
อย่างยุโรปอย่างอะไรเนี้ยจะเล่นไม้พวกนี้ครับเป็นไม้เขียว
คือเขาเล่นมานานแล้วไม่ใช่มาตอนนี้อ่า
เล่นมานานใช่ใช่มูลค่าของมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็คือเป็นที่รู้จักของของในเมืองไทยเยอะขึ้นแล้ว
จริงๆนี่เข้าไทยมาเอาเข้าจริงๆมีเทรนเนี่ยสักกี่ปีเอง
โอ้ยเขาก็มีคนสะสมไม่เป็นแบบสิบยี่สิบปีแล้วเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เอาออกมาใช้ในการจัดสวนมันเป็นไม้แบบคอลเลกชันเก็บไว้อะ
อ่า อ่าอ่า อ่าไม้เก็บไว้เป็นไม้หายากไม้อะไรอ่า
ใช่แต่ไม่หายากไม้เก็บสะสมซึ่งแต่ละต้นน่ะมันจะมีมูลค่าแพงอย่าง อย่างใบหนึ่งอย่างเงี้ย ขายกันที่ใบละ สองพัน ใบละ สามพันนะครับ
โอ้ยนี่ใบสองพันเลยเหรอ
ส่วนมากตัวนี้ก็คือเราจะดูหน้าใบของต้นไม้นะครับลายชัดเจนอะไรเงี้ยแต่ว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็จะขายกันประมาณใบละประมาณ สองพันสองพัน
อ๋อหมายถึงว่าสมมติต้นหนึ่งมีห้าใบก็คูณสองพันไปอ๋อ
คูณคูณสองพันสามพันไปนะครับประมาณ
นี่โอ้โหใบละสองพันเลยนะเนี่ยเป็นเป็นบุญมือเขาเรียกนะครับ
ใช่ครับ เป็นฟิโดเรนดอนชนิดหนึ่งแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นแบบว่าเป็น stolon เลื้อยไปกับดินนะครับ
อ่าแต่ว่าจริงๆมันก็จะมีหลายสปีชีส์หลายชนิดนะครับ
ใช่ใช่ใช่ทีนี้อย่างตัวนี้ก็คือเป็น Philodendron Silver Cloud ตัวนี้นะครับ
Silver Cloud นะครับ
ใช่นี่คือใบเขาจะเป็นแบบเป็นสีเงินเงินตัวนี้ก็ใบละพันกว่าบาทเหมือนกันนะครับนับใบขาย
อันนี้อันนี้คือต้นแม่พันธุ์หมดเลย
ต้นไม้พันธุ์หมดเลยครับเป็นไม้หายาก
แสดงว่าที่มันราคาสูงนี่มันคือหายากมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
ใช่ใช่เป็นไม้หายากแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ช้า
อ๋อ
ด้วยความที่ว่าเขาโตโตช้าครับ
อ่าถ้าปล่อยให้ปกติเนี่ยมันจะช้า
ช้าใช่
อ่าแต่พอเรามาเพาะเลี้ยง tissue culture มันก็ขยายต้นได้เยอะขึ้น
ใช่เราก็จะได้จำนวนจำนวนมากขึ้น
นะครับนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับคุณโต้งเนี่ยทำเรื่องการผลิตไม้ใบเนี่ยวัตถุประสงค์เพื่อที่จะมาเซิร์ฟตัวเองในการออกแบบตกแต่งสวนแล้วบังเอิญทำมาประมาณสองปีเนาะเริ่มต้นแล้วบังเอิญเทรนไม้ด่างไม้อะไรมันมาฉะนั้นไม่ใช่ว่าไปตามกระแสแต่นี่คือมาก่อนเขาเรียกจังหวะดีด้วยซ้ำไปตอนนี้ทำมากี่ปีแล้วจนถึงทุกวันนี้
ตัวเองใช่ สองปีใช่ ช่วงโควิดพอดี ใช่ จังหวะ ยี่สิบกว่าปีตั้งแต่จบเลยครับ
ยี่สิบกว่าปีแล้วอยู่ในวงการของการจัดสวนนะครับตอนนี้ผมมองว่าโต้งก็น่าจะเป็นคนประสบความสำเร็จในอาชีพจากการเรียนเกษตรนี่แหละมีแนวคิดยังไงเผื่อน้องๆจากทุกที่ที่เรียนเกษตรเนี่ย
เกษตรเนี่ยพื้นฐานเลยก็คือเรียนการเรียนวิทยาศาสตร์ซึ่งการเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็คือเรียนของเหตุและผลนะนะซึ่งมัน
อ่า ให้รู้จักคิดเนาะผมว่าตรงนี้สำคัญนะฮะ
ให้รู้จักคิดใช่รู้จักคิด แล้วก็เอามาเอามาปรับใช้ในเรื่องของอาชีพของเราใช่ตอนเรียนก็คือแบบเอ๊ะทำไมเราต้องท่องชื่อวิทยาศาสตร์ของต้นไม้ทำไมจะต้องเอ่อทำงานวิจัย
ครับ อืม อ่า
ซึ่งปัจจุบันเนี่ย
นี่ได้ใช้เลยไม้ไม้ใบเนี่ยรู้เลยไอ้นี้สปีชีส์ไหน
ได้ใช้เลย ใช่ได้ใช้
genus ไหนชื่อวิทยาศาสตร์อ่ะฮะ
ใช่ใช่ใช่เอ่ออย่างอย่างทั่วโลกเนี่ยเขาก็มีวารสารที่ออกมาตลอดอยู่แล้วเราก็ได้เข้าไปศึกษาดูข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยถ้าบางบางตัวที่ข้อมูลในเมืองไทยไม่มีอ่ะ
อ่า อืม
เราก็เข้าไปหาข้อมูล
อือฮึ
ที่เป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยจะมี paper เยอะมากในให้เราแบบศึกษานะครับ
ครับ
ซึ่งการเรียนเนี่ยมันก็ทำให้เราเอ่ออ่าน อ่านอะไรได้รู้เรื่องมันจะเป็นศัพท์วิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยครับก็คือได้ใช้ถ้าน้องๆเรียนเรียนเกษตรเนี่ย
คือว่าจริงๆแล้วที่จะประสบความสำเร็จได้ในอาชีพใดอาชีพหนึ่งเนี่ยต้องคิดแตกต่างจากคนอื่นบ้างเนาะแล้วก็ต้องเห็นแนวว่าเราเราจะไปทางไหนให้ชัดเจน
ใช่ ใช่จริงๆหัวใจเลยเนี่ย
นะครับ
เราต้องค้นตัวเราให้เจอก่อนว่าเราชอบอะไร
อืม อืม
คือถ้าชอบแล้วเนี่ยมันไม่ต้องมาบังคับว่าเราต้องทำไง
ใช่
คือพอเราชอบแล้วเนี่ย
ทำไปด้วยความมีความสุขอ่า
เวลา ใช่เวลาทั้งหมดแล้วเราก็จะทุ่มเทให้กับมันซึ่งผลจากการทุ่มเทเนี่ยมันก็คือความสำเร็จนี่ก็เป็นข้อคิดให้กับน้องๆที่ที่เรียนเกษตร
ครับวันนี้เราก็รู้จักคุณโต้งเนาะคร่าวๆก่อนว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงแต่เดี๋ยวมาดู อี พี หน้านะครับจะมาพูดถึงเรื่องการผลิตไม้ใบด้วยเทคนิคที่คุณโต้งเนี่ยคิดขึ้นมาโดยที่ลดต้นทุนเนี่ยทำอย่างไรเดี๋ยวมาพบกับ อี พี หน้าในมองโลกมองเกษตรครับ
ตัวพ่นหมอกเพิ่มความชื้น
ตัวพ่นหมอกให้เพิ่มความชื้น
ใช่ใช่เพิ่มความชื้นให้กับโรงเรือน
นะ ไอ้ต้นพวกนี้มันชอบความชื้นอยู่แล้ว
ใช่ใช่ชอบความชื้น
ฉะนั้นเห็นคุณโต้งก็จะพยายามให้มันมีความชื้นประมาณเห็นบอกว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่า
ความชื้นสัมผัส
ไม้ไม้พวกตระกูลฟิโลฟิโลเดรอนเนี่ยมันจะเป็นไม้ต้นกำเนิดมันจะอยู่ในป่า
อยู่ในป่า
ใช่อยู่ในป่าที่มีแบบความชื้นสัมผัสเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ย